ละ แนวใดใดแสดงทอง นะก็อดออมขาลำอยู่ยานแต่ผู้น้อยน้อยในท้องบ่สบาย นะ กว่ากว่าว่าสิใหญ่ เติบใหญ่ แข็งแรง กว่ากว่าว่าสิใหญ่เคลื่อนคอดบุตรธิดา กว่าสิถึงเวลาว่าแม่นนั้นจนหาย เสียงความตายเหลือล้นละนาลุตู
แล้วก็สอบต ที่ระวัดกุลไทยสงฆ์ อ่าก็ซึ่งเป็นลูกเป็นหลานอ่าของไทยบ้านของเฮาอ่าก็ได้ล้มเสียหายตายเสียจากพี่จากน้อง อ่าเมื่อนี้อ่าไทยบ้านของเฮาพร้อมพี่พร้อมหลานพร้อมลูกพร้อมเต้าพร้อมสามีภรรยา อ่าก็ได้ทำบุญแจกข้าวหาอ่ามีหมอลำพร้อมเนาะมื้อแลงเนาะ อ่ามีหมอลำพร้อมเมื่อนี้ก็ได้ไปม่อน อ่าอาตมาภาพ อ่ามาเทศอ่าเชิญดวงจิตวิญญาณ อ่าของคุณพ่อมงคล อ่ากับคุณพ่อวีรวัฒน์อ่าธีรวัฒน์อ่าในมื้อนี้อ่าได้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลเนอกประหยัดไม่โยม เอาไปใส่เมิดนอคนฟังเทศน์คือจะมาหน่อยแท้นอ เออคือบ่ท่านสวงแต่มื้อคืนนี่บ่นอ ขอหมอนจักสองหน่วยแน่อีแม่ นะบัดนี้ก็สิได้เทศน์โลดละเนาะแม่ใหญ่สุกเนาะ อ่าแฮ่งเว้าไปแฮ่งหลายบ่อนสิเว้าเด้มันบ่จบเด้คำเว้าคนเนาะอ่าผู้เพิ่นถ้าฟังลำก็มีเนาะมื้อแลงเนาะสวงไปเจ้า แต่มื้อคืนนี่ บ่บ่มีปัญหาเนาะ เอาตั้งจิตตั้งใจฟัง ฟังเทศน์มื้อนี้ให้ฟังเอาเนื้อหาสาระเด้ออีพ่ออีแม่ ให้ฟังเอาเนื้อหาสาระแนวสิได้กว่ากันอย่าสะฟังเอาเสียงอย่าสะฟังเอาทำนอง อ่าฟังเอาเนื้อความที่เปิ้นบรรยายพรรณนาลำสันออกมา อ่าซึ่งเป็นอ่านิทานธรรมะอ่าก็ว่าได้ให้อีพ่ออีแม่นี่เฮาหวนกึดอ่านำคำก่อนเทศอ่าการฟังเอาเสียงฟังเอาทำนองอ่ามันก็สิบ่ไพเราะสนอโสดก็ขอโทษขออภัยอ่าก็ถือว่าเป็นโลกในบ้านบ้านในสวนอดจะเหียนกินข้าตั้งคิงอ่าอดจะเหียนกินลิงตังกระต่ายอดจะฟังผู้หายซ้ำพ่อผู้เพิ่นดีเนาะอีแม่เนาะอืมบัดนี้มาแล้วล่ะพี่น้องมาอีกแล้วล่ะแม่ใหญ่มหาสื่อสืบสาถ้าฉันมาก็เห็นเลยถ้าบอกมาบ่เห็นจำนะแม่นสิดำก็บ่ดำคือมือเลือคือต่อกลางให้ดอกโยมแม่ดำแต่กายบ่ดำใจดำกะโหอาบน้ำบ่ดำบ่จังกี่ไฟนะเจ้าภาพโมนว่าอยากได้ก็ได้ดังความหวังแล้วล่ะได้เสียงธรรมลำนำคงนักเทศดังดังประสงค์จำนงพรบ่แม่นคุยบ่แม่นโมดังอีหลีละแม่ใหญ่คันมีเครื่องเทศใส่รับรองดังแท้แท้ดังแน่บ่แม่นฟอยนะดังของฉันก็หากมีซ้ำจอยบ่ดังปีบดังมมนะบ่ดังโตดังเหินเอิ้นว่าดังเงินล้านละความสำราญนำมาให้อาจถูกใจคุณโยมทานคันนำความกาลำคาญเติมฟิฟีกาได้ย้อนเพียลานเมื่อลานั้นละนามเดือนละสาธา โอ้ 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 นอโอ้ยนอ โอ้ย นอ